ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมแอดปอนะครับในช่องแมนซิ่งนะครับผมนะวันนี้ก็ผมนะครับมาแจกรถนะครับเว็บ125i ให้ทุกคนได้เล่นอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยครับ ตั้ง 12 13 วันเลยนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนะ คือช่วงนี้ผมไปช่วยแม่ทำสวนด้วยนะครับ แล้วก็เหนื่อยนะครับ แล้วพักกันเลยพวกนี้เนี่ยเลยไม่ค่อยได้มาอัดคลิปให้ทุกคนดูสักเท่าไหร่นะครับ แต่ลงคลิปทาง TikTok ให้ไปหายคิดถึงกันอยู่ ไปคลิปนึงอ่ะไม่รู้ได้ดูกันหรือยังเดี๋ยวไม่ค่อยมีคนดูหรอกนะคลิปนั้นอ่ะ แล้วส่วนใครที่เราจะเกมมี5นะครับ ก็ต้องขอบอกเลยว่าจะขอเวลาอีกนิดนึงนะครับพอดีว่าคนทำ APK ผมเนี่ยแม่งลำจัดเลยนะครับผมลำสัสๆเลยไม่รู้มันจะลำไปไหนนะผมนะ คือผมก็พยายามเร่งให้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาเจอปัญหาใหม่แล้วก็คือปัญหาเรื่องของการหลุดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแก้อย่างปวดหัวปวดตับมากเลยครับ จะ stream ก็ไม่ได้ stream นะคนกลัวคนดูด่าว่าผิดสัญญานะครับผมนะก็เดี๋ยวจะรีบทำมาให้แบบให้เสร็จแล้วก็แจกไปแล้วเดี๋ยวผมถึงจะกลับมา stream นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ขอเร่งเพื่อนแบบเต็มระบบก่อนนะครับ มาเข้าไปในเรื่องรถเราต่อดีกว่าบ่นเรื่องเซิร์ฟมาเยอะแล้วมา คันนี้นะครับโช้คนะครับเป็นแกสซี่หรือเปล่าเอ้ยผมจำไม่ได้ว่าโชว่าบอกว่าตัวเนี้ย ผมจำชื่อโช้คไม่ได้แล้วไอ้ที่เอ้ยลืมชื่อโช้คแต่จริงๆผมรู้จักนะโช้คตัวเนี้ยแต่ผมลืมชื่อมันเฉยๆอะชื่อมันติดอยู่ในปลายสมองผมอะ อะไรแล้ววะโช้คอะ ไบอะไรอะ โอ้ช่างเถอะครับ ไปดูที่ท่อนี่อ่ะท่อนี่เป็นลูก57 มิลนะครับผมนะ ทรงเดิมนะครับท่อนะแล้วก็ยางใหญ่โลเดิมนะครับ เป็นทรงแบบอินโดนะครับแล้วปั๊มหน้าเป็นปั๊มเดิมนะครับ จุกแต่งนะครับ จานเจาะนะครับท่อไทเทนะครับผมนะ เครื่องสเปค57 มิลนะครับ ข้างหลังนี้ก็ชุดเดิมๆนะคันนี้เน้นเป็นของเดิมนะครับ เบาะแดงนะครับ ส่วนกรอบข้างก็เป็นเน้นไปทางโทนสีม่วงนะครับผมนะคันนี้นะสีม่วงมาแปลกเลยนะคันนี้ผมไม่เคยเห็นคันไหนเหมือนกันนะสีม่วง ก็จะเป็นคันนี้แหละที่สีม่วงที่ผมเคยเห็นนะครับผมนะอ่ะทีนี้เราเอารถไปลองในเรื่องความเร็วกันหน่อยดีกว่าว่าวิ่งยังไงอะไรยังไงนะครับคันนี้เป็นทรงทิปนะครับน่าจะทำโดยน้องเวฟ18ช็อปน้องเบสนะครับน้องเบส18ช็อปนะคันนี้ เดี๋ยวขอไปลองความแรงที่สายสี่แล้วกันคันนี้ดูท่าขับแล้วเหมือนได้ขับจะลงตัวพอดีเป๊ะนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปสายสี่ดีกว่าทุกคน เดี๋ยววัยรุ่นกระบะซิ่งก็มีอยู่ที่สายสี่แล้วแมวซิ่งได้แต่ผมขออนุญาตดูคนไม่ได้ว่าคนเล่นวายโอ้ยคนเล่นก็เกือบ100นะครับ ตอนนี้เวลาก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับแล้วพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดกันด้วยนะครับน้องๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงเรียนเปิดวันที่2แล้วครับน้องๆก็อย่าลืมตั้งใจเรียนกันนะครับนะอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจนะครับผมนะ ตั้งใจเรียนเยอะๆนะครับ มา ไป โอ้โห ออกตัวอย่างบ้าคลั่งแล้วก็แดกดิโหแต่นี่ขนาดลืมทำลูกนะครับเนี่ยยกล้อเล่นเลยผมเลยทำลูกอะเฮ้ยถ้ายกล้อแม่งเฟี้ยวว่ะถ้าถ่วงหลังยกล้ออะดูดิไอ้เหี้ยแม่งเท่จัดยกล้อ เฮ้ยอย่างจ้าบอะยกล้อจ้าบจริงเว้ยหมอยกล้อจ้าโคตรเท่ เฮ้ยมันต้องแบบนี้ดิวะเอามายกล้อมันหน่อยดิ ผมยกได้ถึงยันท้ายเส้นเลยเดี๋ยวผมยกท้ายเส้นให้ดู เดี๋ยวคุมต้องคุมนะครับต้องคุมผมยกแบบฟรีชีวิตจริงแล้ว เติมคันเร่งสู้นะ สู้รถนี่เฮ้ยมันยกล้อมันว่ะคันเนี้ยผมยกได้หน้าเส้นยันท้ายเส้นเลยนะครับผมนะเฮ้ยยกล้ออย่างเท่ดูดิเย้เดี๋ยวออกตัวยกเลยรอบนี้ไปดีไปดีไปดี เอ้ยมันไม่ออกกันนะอ้าวไป อันนี้ผมหมอบตามหลังนะมาดูกันแรงไม่แรงนะ เดี๋ยวถ้ามันถึงจังหวะแซงเดี๋ยวผมยกล้อแดกด้วยบอกเลย ตอนนี้กำลังไล่อยู่นะอุ้ยไอ้นั่นมันแรงจังไวชอปเปอร์เฮียนั่นมันแรงทะลุนรกจังไวทุกคน เฮ้ยมันแรงผิดเอ้าหนึ่งแดก <laughs> ยกแดกยกแดกยกแดกไอ้นั่นโดนยกแดกนะแปลกตรงไหน125ยกแดกมันแปลกตรงไหนวะน้องฮะ มาไอ้หนุ่มพี่อยากโดนเองยกเองอยากโดนพี่ยกแดกหรือเปล่า เจอได้กระบอกทรงกระบะซิ่งให้หมดอะ แต่ไม่ไหวหรอก มาเดี๋ยวผมออกตัวแล้วเดี๋ยวผมขับแล้วผมยกแดกยกแดกนะยกแดกเหมือนเดิมนะเอานับเลยทุกคนมายกแดก ไป ปั๊บยกแดกยกแดกยกแดกไงเว้ยมา ยกแดกยกแดกไอสัตว์โดนกูยกแดกหมดอะ เออยกเยอะเกินยกเยอะเกินไม่ไหวนะยกเยอะขนาดนี้ไม่ไหวไอ้102นี่มันตัวแรงนะแต่วันนี้ดูทรงมันน่าจะแพ้ผมไปเนี่ย ไอ้ตัว102นี่มันแรงไปพีเจจัดเลยไอ้หนุ่มคนนั้นอ่ะวันผมไอ้ live stream อ่ะแม่งแดกผมยับเลยเนี่ยยกแดกยกแดกยกแดก <laughs> กูอย่างชอบเลยไอ้ยกแดกไอ้สัตว์ มา ไอ้102มันขับ CCJ แดกผมไปไลฟ์สดยับเลยนะครับทุกคน ใครได้ดูไลฟ์สดผมใน TikTok ก็น่าจะเห็นกันอยู่นะแม่งโคตรแรงเลยนะ ต้องชมมันนะว่าแรงจริงนะมันไม่ handling เลยนะรถมันแรงจริงนะ มาไอ้น้อง เองกับพี่เจอหน่อยดีกว่า ยกแดกยกแดกมาเดี๋ยวกูยกแดกอีกบอกเลยรอท้ายกูมาก่อนเลยเดี๋ยวกูยกแดกโชว์ ยกแดกยกแดกยกแดกไอ้แทน <laughs> ไอ้แทนเดินยกแดก รอมาก่อนรอมาก่อนเดี๋ยวยกแดกอีก ล่ำร้องกันโดนผมยกแรกอ่ะโอ้แหลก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 วาบวาบวาบ ยกแรกยกเดี๋ยวยกแม่งไปยันนู่นเลยดิ เฮ้ยอันนั้นยกเยอะเกินไม่ได้นะครับเฮ้ยยกโคตรมันอ่ะคันเนี้ย นั่นเอาภาษาสายยก จบกันกู ไปเดี๋ยวเราไปลองอีกสักรายนึงก่อนทุกคนไปยกแดกไอ้พวกนั้นอีกดีกว่าวะไอ้พวกติ่มๆเนี่ยมันต้องโดนผมยกแดกยกแดกยกแดกของจริง ธรรมดาที่ไหนอะยกแรกอะ มายกแรกกันหน่อยดีกว่า นับเลยนับเลยเดี๋ยวโดนกูยกแรก มายกแรกยกแรก ไปหมอบอันนี้ต่อให้ด้วยเนี่ยต่อให้ยกแดกเลยเนี่ย นี่ผมต่อให้นะเนี่ยกระบะซิ่งว่ะกระบะซิ่งว่ะกระบะซิ่งแรงจัดไม่ไหวนะขอยอม ขออนุญาตยอมกระบะเลยละกันโอ้ ควยนี่แหละเหตุผลที่ผมไม่อยากให้กระบะลงมาวิ่งด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเวลากระบะลงมาวิ่งนะครับ ผมไม่ได้จะส่งคุกกระบะเป็นประจำนะถ้าออกคลิปออกอะไรพวกเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นกันอยู่ มีเหตุผลนะครับที่ผมทำเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำไปเพราะว่านั้นนะส่งกระบะกับส่งคุกกระบะไปเลยน้องมันเล่นลำบากอ่ะ อ้าวไป ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยคนนี้ด้วย มันยกแดกไม่ได้นะแล้วกระบะแบบนั้นนะผมยกแดกไม่ได้นะเนี่ยส่งมันดิ77474มาเอาเลยยกแดกยกแดก เฮ้ยมันแดก125 S เอ้ย125 ไอโชว์หน่อยดีกว่าวะ ไป125 ไอนั่นน่าจะโดนผมนะดูจากทรงนะทรงไม่มีเลยทรงไม่ให้เลยทรงรถแรงมันไม่ให้เลยนะ125 ไออ่ะเอามันโดนผมแล้วเหรอวะเอาโดนแล้วนะโอ้ยังติ๋มอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนแดกไม่รู้ตัวด้วยวะ เย็นรถตัดอย่างเท่อะ โอเคครับทุกคนคันนี้ก็รถสายยก125สายยกก็ได้จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับใครชอบคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมอีกนะครับจะได้แบบหารถ feel นี้มาให้ทุกคนได้เล่นกันอีกนะครับเดี๋ยวชอบรถ feel ไหนผมก็จะดูจากไลค์เป็นหลักแล้วเดี๋ยวผมจะได้สั่งคนไปทำนะโอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนผมขอบคุณครับ